สวัสดีค่ะ มาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ครัวบุญมาสิเฮ็ดสังขยาฟักทองนะจ้า ย่าขอมาจ้า แม่ครัวก็สิใส่ฟักทอง มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรเบาหวานนะจ้า เพราะว่าย่าเป็นเบาหวาน สิใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง แล้วก็เกลือ แล้วก็นี่ไข่จ้า เฮาสิใส่ไข่หกฟองเลยจ้า เป็ดสาม ไข่ไก่สามจ้า อันนี้น้ำปูนใสสิแช่ฟักทองเลยจ้า เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ้า เฮาสิมาหั่นฟักทองให้เป็นชิ้นน้อยๆก่อนนะจ้า นี่จ้า เฮาได้ชิ้นยาวๆแล้วจั่งซี้บ่จ้า เฮาก็สิหั่นชิ้นน้อยๆ ไผบ่แช่น้ำปูนใสก็ได้เด้อจ้า ฟักทองอะ แต่แม่ครัวอยากให้มันเป็นแบบว่า ยังเป็นชิ้นแล้วบ่เละจั่งซี้นะจ้า อยากให้มันเป็นแบบ ยังคงสภาพว่าแบบฟักทองอยู่ เพราะว่าคันแช่น้ำปูนแล้วมันสิบ่เละเด้อจ้า มันสิปิ้งอยู่คือเก่า นี่จ้า แล้วเฮาสิหั่นชิ้นประมาณนี้ไปเรื่อยๆจ้า แล้วก็ไปแช่ในน้ำปูนใสเด้อจ้า จ้า นี่คือฟักทองที่เฮาหั่นแล้วเด้อจ้า เฮาสิแช่น้ำปูนใสไว้ 10 นาทีเด้อจ้า ต่อมาเด้อจ้า เฮาสิมาเฮ็ดไข่จ้า ลืมบอกไปจ้า ต้องมีกะทินำเด้อจ้า เฮาก็สิใส่ไข่เป็ด อันนี้ไข่เป็ดเด้อจ้า โอ้ ไข่เป็ด กลัวแตกไปซะแล้ว เอามือจิ้มแตกไปซะแล้วจ้า ไข่เป็ดสามเด้อจ้า ลูกแรกแม่ครัวมือจิ้มมันจิกเข้าไปเลย ไข่เป็ดสาม เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งกันนะจ๊ะ แม่ครัวมือจิ้มไข่เนี่ยเนาะ ไข่ไก่สาม ที่จริงมันต้องเป็นไข่ใหม่เบิดเลยจ้ะ นี่สงสัยแม่ครัวสิไปซื้อมานี่ก็บ่รู้ว่าไข่ใหม่ไข่เก่าเนาะ แต่ไข่ไก่อะ แล้วก็ผสมน้ำตาลไปเลยจ้า เทน้ำตาลไปเลย สัดส่วนนี่นะจ้า คันไผอยากได้หวานก็นี่ใส่น้ำตาลไปเลยจ้า ครึ่งกิโล แม่ครัวสิใส่ประมาณ 3 ขีด ใส่เกลือไปนำจ้า แล้วเฮาก็เอาใบเตยเลยจ้า เอาใบเตยมาขยำเลยจ้า ขยำ ขยำจนน้ำตาลละลายจ้า ขยำใส่กับใบเตย สูตรนี้บ่หวานหลายเด้อจ้า เพราะว่าเฮ็ดให้ย่ากิน ย่าเป็นเบาหวานอยู่ แม่ครัวก็เลยบ่เฮ็ดนี่หลาย บางคนเอาไข่ไก่อย่างเดียวก็ได้จ้า ที่เฮาใส่ไข่เป็ดนี่ เฮาสิเพิ่มสีสัน ให้มัน สีสันให้มันงามกว่าเก่าจ้า ให้มันแดง มันเหลืองสีไหมจ้า เฮาสิขยำไปเรื่อยๆ เลยจ้า ขยำไปสักพักหนึ่งแล้วจ้า เติมกะทิลงไปจ้า กะทิแม่ครัวสิใส่ประมาณ 250 กรัมจ้า ประมาณนี้แหละ เพราะว่าใส่บ่เบิดขวด ขวดนี้สิประมาณ 500 ใส่ครึ่งขวดพอ ขยำให้เข้ากันจ้า มัน ขยำไปเรื่อยๆ เลยจ้า นี่จ้า เฮาขยำจนมันขึ้นฟองจังซี่เลยเด้อจ้า ขยำโดนอยู่ เดี๋ยวบัดนี้จ้า พอขยำแล้วแล้ว เฮาสิมากรองนะจ้า นี่ เสร็จแล้วนะจ้า เฮาสิมากรองนะจ้า เฮาใส่กระชอนตาถี่เด้อจ้า กรอง กรองเอาเศษหยังที่เฮาสิบ่เอาเลยจ้า กรองออกเลยจ้า ใผอยากกรองสองรอบก็ได้นะจ้า แต่แม่ครัวใส่แบบตาถี่ แม่ครัวสิใส่กรองแค่รอบเดียว เอาถิ่มไว้แป๊บหนึ่งนะจ้า เดี๋ยวฟองอากาศมันขึ้นมานี่ เฮาก็ตักฟองอากาศออก ฟองนี่จ้า ตักออกได้เลย ฟองเฮากะตักออกอะจ้า เสร็จแล้วนะจ้าเอาฟักทองที่เฮา ไปแช่แล้วเฮาไปล้างน้ำแล้วเด้อจ้าเฮาก็เสียมาโรยเลยจ้า โรยลงไปเลย ใส่ฟักทองอย่างหลาย ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเฮาเสียไปหนึ่งนะจ้า จ้ากับฟักทองของเฮามาหนึ่งนะจ้าเฮ็ดไฟอ่อนถึงปานกลางเลยจ้าสินึ่งไปประมาณ30 นาทีพุ่นเลยจ้าเฮากะบ่ได้จ้าเฮาต้องมาวัดเบิ่งว่ามันสุกบ่จ้า ทุกคนได้เวลาแล้วเลยจ้าเบิ่งเฮาสิเบิ่งว่ามันสิสุกบ่เฮาสิเอาไม้จิ้มลงไปจ้า ส่วนบ่มีหยังติดขึ้นมาจั่งซี้สุกแล้วเด้จ้า แต่มันยังมีแบบเมือกๆติดขึ้นมาแบบ เฮาสิรู้เลยจ้ามันมีไข่ติดขึ้นมาหยังติดขึ้นมาแสดงว่ามันทันได้สุกจ้า เฮาสิทิ่มเบิ่ง นี่จ้า ตอนเฮาทิ่มเฮาก็รู้จ้า อันนี้สุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิทิ่มให้เย็นลงนิดนึงนะจ้าแล้วจังเฮาจังสิมาตักซิมจ้า เพื่อนๆเรามาชิมกันเถอะแม่ครัวลองตักดูแล้วนะคะเราพอดีแม่ครัวไม่มีที่ตักขึ้นมา ก็เลยจะชิมขอบๆให้ดูก่อนเลย นี่คือเนื้อฟักทองของเรานะคะเนียนด้วยนะ เนื้อสังขยาของเราจะเนียนนะทุกคน เดี๋ยวแม่ครัวชิมก่อนนะคะ หวานหอมมันกำลังดีค่ะทุกคนหอมใบเตยด้วย คลิปเราจะให้ย่าชิมสังขยาฟักทองของเรานะคะย่าชิมเลยค่ะย่า นี่คือเนื้อสังขยาของเรา แต่สูตรนี้เราจะทำไม่ทำหวานมากนะคะเพราะเราทำให้ย่ากินย่าเป็นเบาหวานอยู่เอาเลยค่ะย่า เป็นไงบ้างย่า
หวานกำลังดี
หวานกำลังดีใช่ไหม แมงวันก็จะอยากกินด้วยแล้วเนี่ย หวานกำลังดีเลยย่า
อืม
ฟักทองก็เหนียวดีไหม
ไม่โดนฟักทองไม่รู้ว่าฟักทองหรือ
ไม่รู้รสฟักทองอีกแล้ว หวานกำลังดีใช่ไหม
อืม
โอเค ว่าย่าบอกหวานกำลังดีอะทุกคน จริงเราทำไม่หวานมากจริงเพราะเราทำให้ย่ากินย่ากำลังจะกินข้าวนะทุกคน ย่าจะกินข้าวกับต้มยำปลาทับทิมค่ะทุกคน ส่วนของน้องฟ้าใสส้มตำไก่ทอดไก่ทอดเยอะกว่านี้นะทุกคนเหลือเท่านี้ นี่ของแม่ครัว ตำปูปลาร้าแม่ครัวก็กินไปแล้วอ่ะทุกคน สองคนสองตำมันของย่า คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะกินข้าวให้อร่อยอร่อยนะคะเหมือนคุณย่าเราเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ